สวัสดีค่ะ มื้อนี้กุ้งจ่อมกับปลาจ่อมด้วยค่ะ ครบเวลา3มื้อแล้วเบิ่งหน่อยค่ะ สีงามจังเลยค่ะ เทลงไปในหม้อเลยค่ะ จะมาแปลงมาปรุงเนาะค่ะเนาะ โอ้ยมาหอมแท้ค่ะ ครบสองหม้อเลยค่ะเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เอาน้ำร้อนๆเฮาเด้อค่ะเด้อต้ม น้ำต้มเดือดเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ บ่ต้องย้านเลยค่ะว่าบ่สุกนะคะนี่ค่ะ คนลงไปค่ะ ค่ะ เบิ่งสีนะคะ ที่เขาผ่านน้ำร้อนเนาะค่ะเนาะ สีกุ้งก็งามงามค่ะ หอมค่ะ หอมกลิ่นข้าวคั่วค่ะ ใส่ค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ ตะไคร้แล้วเรียบร้อยค่ะ ใส่บักเขือค่ะ บักเขือคืน ใส่บักเขือคืนลงไปค่ะ ข้าวคั่วค่ะ เกลือค่ะ ผงชูรสค่ะ ผงนัวใส่ลงไปจ้า คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ อุ้ย จะมาหอมมากนะคะ หอมห่วยๆ มาเลยค่ะ สีกุ้งก็งามพร้อมค่ะ ตักมาซิมเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ ตักมาซิมเบิ่งก่อนว่ามันสิแซ่บจั่งส่ำใดนะคะ ซั่วสิไปฮอดมือลูกค้าเด้อค่ะ ครูกุ๊กก็ซิมแล้วซิมอีกเด้อค่ะ เอาของมาซิมอีหลีเหรอค่ะ สุดยอดเลยค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ แซ่บเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาซิมเป็นกิจจลักษณะเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตให้คนอีกก่อนค่ะ มาเบิ่งแน่ค่ะ หน้าตาของจ่อมกุ้งจ่อมปลาของครูกุ๊กนะคะ แซ่บเวอร์อีกแล้วค่ะ มาค่ะ จะตักมาซิมเบิ่งก่อนค่ะ ซิมอีหลีเลยค่ะ วันนี้ซิมใส่ข้าวเลยค่ะ ที่นี่ ซิมอีหลีเลยจ้า ใส่บักพริกลงไปก่อนค่ะ ปั้นข้าวคำใหญ่ๆ ค่ะ ตุ้ยค่ะ ตุ้ย ตุ้ย ที่นี่ค่ะ ตุ้ย ใส่บักพริกอยู่นี่ค่ะ จะบอกว่าแซ่บที่สุดเลยค่ะ งั้นเบิ่งอีกคำหนึ่งค่ะ เป็นไงค่ะ ต้องโป้แนบด้วยค่ะเด้อ นะคะ โป้แนบ อุ๊ย สะออนหลายค่ะ เนื้อสีกุ้งก็งาม ปลาซิวก็งามพร้อม ใส่ขี้ออกก่อนเด้อค่ะ จะเห็น กินกับผักกับลงไป แซ่บหายแซ่บขาค่ะ ซิมอีกก่อนค่ะ มันบ่แม่นซิมแล้วเนาะค่ะเนาะ มันกินแล้ว โดดลงไป แซ่บ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งจ่อมปลาซิวจ่อมของครูกุ๊ก พร้อมแพ็คส่งจำหน่ายให้กับลูกค้าค่ะ กุ้งจ่อม